ก็ได้ งั้นฉันเตรียมตัวก่อนนะ
มันต้องอย่างนี้สิ
ซอยเก้าเหรอ
เฮ้ยบอกเท่าไหร่ก็ไม่เคยจำ
อืม
น้องสาว มาคนเดียวเหรอ จะไปไหนให้พี่ไปส่งไหม
นี่หยุดนะ ขวัญนี่ขวัญเป็นไรเปล่า
จูน ฉันไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนายมากเลยนะอ่ะฉันแค่หาร้านไม่เจออะ
เธอนี่ขี้ลืมเหมือนสมัยเรียนเลยนะ งั้นถ้าไม่เป็นไรแล้วเนี่ย เราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะ เพื่อนๆรออยู่